Action.
จิ๊กโก๋มานั่งคุยเพลง มาร้องบรรเลงบทเพลง cover กูละงึด กูละงึด
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ผมกุ๊กตัวกลมอารมณ์ดีครับ
ผมตะตัวมี่ครับ
กบจิรพัฒน์ครับ
อยู่กับพวกเราในรายการจิ๊กโก๋
คุยเพลง
โอ้
กู
โอ้
ละเงิด
กูมีเรื่องอยากเล่าให้พวกมึงฟัง
โอ้มีเรื่องเล่าอีกแล้ว
โอ้โห
แล้วเอาจัดมาจัดมาอ้วนจัดมา
คนรับใช้ครับคุณนายเออ
เออ
มันมีคนรับใช้ครับคุณนายเนี่ย คนรับใช้เนี่ยทำงานมานานมากคุณนายแม่งแต่เคี่ยวไม่ขึ้นเงินเดือนสักที
อืมอืม เออ
อยู่ๆวันหนึ่ง
ว่า
นึกครึ้มฟ้าครึ้มฝนต้องพูดแหละไม่พูดไม่ได้เขาไปหาคุณนาย
อืม อืม
คุณนายขาคุณนายขาโอ้โหเนี่ยฉันทำงานคุณนายมานานแล้วเนี่ยอยากจะขึ้นขอขึ้นเงินเดือนได้ไหมครับคุณนาย
เออ
แล้วคุณนายว่าไง
คุณนายก็เลยบอกนี่เธอจะมาขอขึ้นเงินเดือนน่ะ
เออ
ลองบอกข้อดีมาสามข้อซิว่าเธอมีอะไรดี
ก็ดีเลยนะฮะ
โอ้โห อีนางนี่รีบตอบเลย
ขึ้นมาก่อนเออ
เออนางนี่รีบตอบเลยแหมคุณนาย เรื่องทำกับข้าวนะฉันน่ะทำเก่งกว่าคุณนายแน่นอน
เออ
เออคุณนายเอออร่อยกว่า
อร่อยกว่าว่างั้นเถอะ เออ
คุณนายก็เลยถามเอ้ยแล้วใครบอกว่าเธอทำกับข้าวอร่อยกว่าฉัน
อืม
อ๋อ ก็สามีคุณนายไงคะ
โอ
อื้
เขาเขาเขา
ม
คือจะเครียดนะ
เชเออ
ไม่ไม่ตอบตอบแบบ กักกักอ่ะ
เออ
อ่ะไม่เป็นไรฉันรับได้อ่าแต่ยังกักอยู่นะ
เออยอมรับเออ
เออ
เออแล้วข้อสองล่ะ
เออ
ข้อสองนะดิฉันน่ะ รีดผ้าเรียบกว่าคุณนายกันแล้วกัน
โอ้
เอ
โห
อ คุณนายก็เสียงแข็งเลยแล้วใครบอก
เออ
ก็สามีคุณนายไงคะ
โอ้โหแฟนคลับเลย
โอ้ยเครียดไปใหญ่อีก
เอฟ ซีเลย
บวกเลยบวกเลยแล้วข้อสามล่ะอ๋อข้อสามนะครับคุณนาย ดิฉันน่ะเรื่องบนเตียงเรื่องการบ้านน่ะดิฉันเก่งกว่าคุณนายนะคะ
เอา
เอ้า เป็นเรื่องนะ
แสดงว่าผัวเขาเนี่ยใช่ไหม
หัวเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่มึงฟังให้จบก่อนมึงสองคนเนี่ยที่ไอ้ย่อง
อะไรเอ้า เอาก็ผัวเขาบอกมาตลอดเนาะ
เออ
เออ
ทำกับเขาก็เก่งรีดผ้าก็เก่งเนาะเออ
อ่า
เอาอย่างนี้ก็โดนเนี่ยไม่ไม่ต้องขึ้นเงินเดือนให้
ก็เซฟ เออ
กูก็คิดเหมือนพวกมึงไงแหละ
อ้าวทำไมอ่ะ
เออ
เฮ้ยอีนี่รีบสวนเลยคนใช้ ไม่ใช่ค่ะคุณนาย
เออ
คนขับร
เอา
ถ
คนขับรถเกี่ยว
บอกเออนี่เธออย่าไปบอกสามีฉันนะ
ไอ้จังไรใหญ่
โอ้กูไม่ได้จังไรเขาเลยกูฟังกูจำเข้ามา
โอ้
อ่ะเดี๋ยวมาฟังเพลงเดี๋ยวมาฟังเพลงจากตู่
เออ ได้ได้นี่
อามี่
ฉันหนีเมืองกรุงมุ่งหน้าไปตีตั๋วรถไฟกับอีสานเมืองหลวงมันเป็นแค่ตำนานเราให้ลูกหลานได้รู้ไว้ว่าครั้งหนึ่งฉันนั้นเคยไปแต่แล้วไม่ไหวต้องคืนมา ที่โคราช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 นครราชสีมา มาพึ่งใบบุญแม่ยาโมนะโมพุทโธลูกลาไฟยามนี้ดูเราจิตแจ่มใสปลดปล่อยความคิดในมิจฉาสภาพจิตใจสบายดีไม่ต้องขัดต้องสีก็งามตา ที่โคราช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 นครราชสีมา การเวลาคอยเปลี่ยนไปเหมือนดังรถไฟคอยเคลื่อนตัวพร้อมกับสายใยน้ำใจทวนทั่วที่โยงเนี่ยนัวถึงกันและกันอยู่อย่างพี่อย่างน้อง เป็นพวกเป็นพ้องของกันและกัน ที่โคราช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 นครราชสีมา คำว่านิกว่าแนกเริ่มเข้าหูที่ดินเลยดูขึ้นราคาอีสานจะเขียวถิ่นกัญชานโยบายขานมาเราก็รับไปแล้วประตูอีสานจะเป็นชั้นใดอยากทราบบ้างไหมขอเชิญมา ที่โคราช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 นครราชสีมา นครราชสีมา
เป็นไงล่ะว่านฟังไปแล้วเป็นไง
โอ้โหมันมัน
ที่โคราช
เพลินเลยกู
หรือศิลปินบ้านเราเองรุ่นพี่เรา
เออ เพลินเพลินเพลินไปเรื่อย
เออ ไปเลยนะ
ก็เพลินน่ะ
วงโคราชา
เออองค์โคราชาเออ
เออต้องให้เพลงนี้พี่เยอะก่อนแต่เพลงเนี่ยมันเป็นเพลงที่แบบคนเอามาร้องน้อยนะเพื่อน
ใช่
อืม
เราก็เลยเอ้ยมาร้องสักหน่อยเพราะว่าเป็นการโปรโมทอ่า จังหวัดเรา
คิดถึงศิลปินรุ่นพี่เออ
ใช่ที่โคราชเพลงมันดีนะ
ถือว่าเป็นตำนานวงโคราชา
ใช่ใช่เพื่อนเออ
สมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยไปไปเล่นกันไหนเขาก็ต้องขอเพลงเนี่ย
ใช่
ไม่ที่โคราชก็
เออ
เพลงโคราชเลย
น้ำตายายแดง โคราชเลยใช่ไหม
เออ
อืม
มันก็ต้อง
นั่นแหละ
ต้องร้องให้เขาฟังพอเป็นทำเนาทำเนา
อ
เออ
เอื อ
ม
ต่อไปจะเอาเพลงนี้แหละมันร้องตลอดเพื่อที่ไปที่ไหนเขาจะเลยบ่งบอกว่าเฮ้ย
อืม นึกถึงเออเราโคราชเออเด็ก
เด็กโคราช
เออ
โคเด็กโค
โคราชใช่ไหมเพื่อน
และแน่นอนครับใครที่กำลังชมรายการอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่ากดถูกใจ
ทับตะไคร้
เออ
นะฮะ
เออ
ถูกใจ
<laughs>
ที่สำคัญเนี่ยกดติดตามนี่สำคัญ
เออติดตามเออติดตามด้วยเออติดตาม
ติดตามนี่แน่นอน
คอมเมนต์มาด้วยกันได้ว่าเอ้ยรายการปรับปรุงตรงนั้นตรงนี้แบบเออเราจะได้มีกำลังใจใช่ไหมเพื่อน
เออ เออก็ อาจจะบอกเอ้ยไอ้อ้วนทำไมเสียงดัง
เออ
ฟังชัดชอบทำนาบึ้งด่าคนนี้ไอ้เตี้ยทำไมอย่างนั้นไอ้โยกทำไมอย่างงี้อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใน
เออ เออ ครับผม
อ่า
รายการ นะครับจิ๊กโก๋คุยเพลงกูละงึด แน่นอนต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม
ใช่
และขาดไม่ได้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
นี่เนาะจำเลย
รถม้าคือลำปางรถโฆษณาคือวลเทิง
อ๋อ คือวอลเทิง
วลเทิงเอเวอเรสติ้งรับผลิตสื่อโฆษณา
อืม อืม
ทุกรูปแบบครบวงจรนะครับ
เยี่ยม
ก็ถ้าติดต่อวลเทิงไม่ได้ มาคอมเมนต์ใต้รายการเราเลยจิ๊กโก๋คุยเพลงในช่อง
ได้เลย
YouTube natapong beer และแน่นอนครับ เสียงดีๆ เครื่องเสียงแบบเนี้ย ตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ชั้นนำทั่วประเทศและที่สำคัญเป็นตัวแทนแต่เพียงผู้เดียวในโคราช เรื่องของยามาฮ่าต้อง
อื ม
มนเทียนซาว
โอ
มีสองสาขาสาขาแรกก็อยู่เลยระยะแกนไปหน่อยนึงตรง
้
เออ
ชลประทานสาขาสองซาวสมิธอันนั้นของ
อืม
อ่า
ลูกชายอยู่สวนทรัพย์และกาแฟอะไรที่บ่งบอกถึงความเป็นเรา
อืม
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 ดื่มแล้วฟินกับรสชาติฟินกับชีวิตโดยเฉพาะกลิ่นของกาแฟ
หอมหอมจริง
หอมตลบอบอวน
อืม
นะสุดยอดเลยต้องบอสกาแฟ
บอสกาแฟ โอ้เยี่ยม
และน้ำดื่มอะไร
นี่แหละ
ที่บอกว่าคู่คนโคราชต้องไอเฟสไอเฟส
เจ๋งเจ๋ง เจ๋ง
เลยสวนสัตว์ไปนิดนึง
นี่ เลยสวนทรัพย์ไปนิดนึง
โอ
เจ๋งเจ๋ง
้เดี๋ยวนี้ใหญ่โต
เลยเลยซาวสมิธไปด้วยเลยซาวสมิธไปด้วย
มันใหญ่โตมโหฬาร
เออเขาไอวิสุทธ์เนี่ยเขาจะไล่สดทุกวันจันทร์พุธศุกร์
เออ
อืม
อืม
เออเขาก็บอกว่าเอ้าถ้าเกิดอ่ามาเป็นเกียรติในการไล่สดของเขาก็เชิญจิ๊กโก๋คุยเพลงคนนี้มาร่วมรายการได้ไหมเออ้ป๋าตูป๋าก๊บป๋ากุ๊กเนี่ย
ได ได้ได้ ได
ไม่ได้ไม่ได้เจอนานแล้ว
้
อ่าป๋าเอกไปเรื่องเขาเชิญมารวมถึงไอวิสุทธ์อืม้
โอ
วันศุกร์วันศุกร์ได้เลยวันศุกร์เลยวัน
บอกว่า
เออ
ศุกร์ไหนคิววันศุกร์ว่างวันศุกร์ไปได้เลย
เอ้ยต้องถามโปรดิวเซอร์ก่อนโปรดิวเซอร์ไหวเปล่า
ใช่ใช่
แน่นอนเดี๋ยวว่างๆเราต้องเราจะต้องไปเยือนโรงน้ำไอเฟส
เอา ไอ ไอเฟส
และที่สำคัญเนี่ยเดือนพฤศจิกาเนี่ย
เออ
เขาจะเปิดโรงงานอย่างเป็นทางการ
อืม
มีมหกรรมคอนเสิร์ตแล้วคนที่เขาไปดูได้ต้องเป็นแฟนคลับ
อืม
เป็นลูกค้าเท่านั้น
อืม
คอนเสิร์ตเสกโลโซ
โอ้
กับเสถียรทำมือ
โอ้มีตั๋วให้ลูกค้านะที่เขาเป็นกัวอะไรที่รับไปขายเอาไปส่ง
เออ เราอย่าอย่าอย่าไปพูดดังเดี๋ยวเราจะไปแอมแปะเออเราจะไปทำคอนเทนต์เราเออครับนักเขียนทำมือครับเสกโลโซ
<laughs> โอเค เยี่ยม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  เออ เออ
เอออันนี้เขาทาบมาแล้วนะครับ
ว่ากันไป
ก็อย่าลืมติดตามพวกเรา ในรายการจิ๊กโก๋
คุยเพลงกู
กู ละงึด
จิ๊กโก๋มานั่งคุยเพลง มาร้องบรรเลงบทเพลง cover กูละงึด กูละงึด